こんにちは、私はจำปาสีขาวです。よろしくお願いします。สวัสดีค่ะ จำปาสีขาวนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ตอนที่สิบสาม รักได้ไหมหัวใจต้องการความรัก แพรไหมถูกพาตัวเดินเข้ามาที่โรงแรมแล้วถูกพาขึ้นไปที่ลิฟต์ โดยที่มือของเธอนั้นถูกคานาซาวะริจิจับเอาไว้ ตลอดทางเดินที่เธอเดินตามเขาเข้ามาที่โรงแรมแห่งนี้ ไม่นานลิฟต์ก็เปิดออกมา คานาซาวะริจิก้าวขาเดินออกจากลิฟต์พร้อมกับแพรไหม แต่พอแพรไหมเดินออกจากลิฟต์แล้วเธอกลับพบชายหนุ่มกำยำร่างสูงใหญ่ใบหน้าคมเข้มแบบฝรั่ง ร่างกำยำยืนเรียงรายเป็นแถวยาวอย่างน่ากลัว ทำให้แพรไหมจับมือของคานาซาวะริจิแน่นขึ้น จนคานาซาวะริจิมองเห็นที่แพรไหม แล้วพูดกับเธอว่า ไม่ต้องกลัว เธออยู่ข้างๆฉันเอาไว้ คานาซาวะริจิพูดออกมาแล้วเดินผ่านเหล่าพวกบอดี้การ์ด ร่างสูงกำยำใบหน้าคมเข้มด้วยท่าทางนิ่งๆ ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด นายเป็นพวกมาเฟียอย่างนั้นใช่ไหม แพรไหมตัดสินใจพูดถามออกมา แล้วเธอคิดว่าอย่างไร ในสิ่งที่เธอเห็นตอนนี้ คานาซาวะริจิพูดออกมาเสียงเรียบนิ่ง ที่มุมปากมีรอยยิ้มส่งให้แพรไหม ฉันคิดว่านายต้องเป็นมาเฟียใช่ไหม แพรไหมพูดออกมาอย่างหวั่นๆ ฉันเป็นมากกว่ามา มาเฟีย คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ที่มุมปากของเขาอย่างร้ายๆอีกครั้ง ถ้านายไม่เป็นมาเฟีย นายก็ต้องเป็นยากุซ่าใช่ไหม แพรไหมพูดถามออกมาอีกครั้ง เสียงเริ่มจะสั่นๆแล้ว ฉันไม่ใช่ทั้งมาเฟียและยากุซ่า แต่ฉันเหนือกว่า นั่นก็คือฉันเป็นซามูไร คานาซาวะริจิพูดออกมาเสียงเข้มๆ โหดท่าทางจริงจังจนแพรไหมนั้นไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีกแล้ว เธอเอาแต่นิ่งด้วยความตกใจและถูกพาตัวเข้าไปในห้องสุดหรูของโรงแรมนี้ ท่านจิเซนคุเชิญครับ เสียงเข้มเยือกเย็นของผู้ชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าหล่อคมเข้มผิวสีแทน อย่างกับพวกนายแบบในนิตยสารที่หล่อเหลาน่าหลงใหลแต่ก็น่ากลัวและลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา ยินดีต้อนรับคุณแซนฟาโรเอล คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับนั่งลงที่เก้าอี้ตัวใหญ่ ตามด้วยแพรไหมที่ถูกดึงให้นั่งลงข้างๆ คานาซาวะริจิ ผมไม่คิดเลยว่าท่านชิเซนคุจะมีหญิงงดงามตามมาด้วยแบบนี้ แซนฟาโรเอลพูดออกมาด้วยสายตาถูกใจแพรไหมอย่างมาก สิ่งสวยๆงามๆที่ถูกใจ ผมจะไม่ปล่อยให้ใครหรอกนะ คานาซาวะริจิพูดออกมาเสียงเข้ม จริงจังที่สุด แหมแหมห่วงแบบนี้ผมคงเอาชนะไม่ได้เลยสินะ ถ้าอย่างนั้นก็มาพูดคุยธุรกิจกันเลยดีไหมครับ ผมจะมาลงทุนทำธุรกิจคาสิโนกับท่านซิเซนคุ ผมขอแค่พื้นที่เปิดของท่านเท่านั้น โดยที่ท่านไม่ต้องลงมือทำอะไร ก็จะได้ส่วนแบ่งครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวธุรกิจนี้ท่านสนใจหรือไม่ รายได้นั้นงอกงามมหาศาล เพียงแค่ท่านเปิดทางให้ผมเข้ามาทำธุรกิจในที่แห่งนี้ของท่าน แซนฟาโรเอลพูดออกมาเสียงจริงจัง คาสิโนคุณมีมากมายในหลายประเทศทั่วโลกทำไมถึงจะมาเจาะจงพื้นที่ของผมนักล่ะ คานาซาวะริจิพูดออกไปเสียงนิ่งๆ เอาความจริง พื้นที่ของท่านนั้นเป็นพื้นที่เงินเงินทองทองมากๆ ที่ท่านไม่ยอมร่วมลงทุนกับใครง่ายๆ ผมก็เลยสนใจ ของที่มันได้มายากๆ ผมมองว่ามันมีค่าอย่างมากครับ เป็นเหมือนการท้าทายความสามารถของตัวผมเองว่าจะทำได้จริงหรือไม่ในสิ่งที่ต้องการ แซนฟาโรเอลพูดออกมาด้วยสายตาเป็นประกายแห่งความสนุกสนาน นั่นสินะ ของที่ได้มายากๆนั้นมันมักจะมีค่าอยู่เสมอ คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับมองมองมายังแพรไหม ที่ตอนนี้นั้นนั่งตัวเกร็งหายใจไม่ทั่วท้องด้วยความหวั่นๆอย่างมาก เพราะตอนนี้นั้นเธออยู่ตรงกลางระหว่างมาเฟียกับซามูไรที่กำลังเจรจาธุรกิจอย่างเยือกเย็น แพรไหมคิดว่าอย่างไรดี ฉันควรลงทุนทำธุรกิจกับมาเฟียคนนี้ดีไหม คานาซาวะริจิถามแพรไหมที่ตอนนี้นั่งตัวเกร็งไปหมดแล้ว ฉันไม่รู้ แต่ถ้าผลประโยชน์ที่ดีก็ควรจะลงทุน แพรไหมพูดตอบกลับอย่างเบลอๆ คานาซาวะริจิยิ้มที่มุมปากอย่างร้ายๆก่อนที่จะพูดออกมา ได้ ฉันจะลงทุนกับคุณ ผลรายได้ ครึ่งต่อครึ่ง ทำสัญญาและดำเนินการได้เลย ผมยินดีลงทุนกับท่านครับ ธุรกิจของท่านกับผมจะต้องไปด้วยดีและรุ่งโรจน์มากๆอย่างแน่นอน ผมก็คิดว่าคุณคงไม่ทำให้ผมผิดหวัง ในการลงทุนระหว่างคุณกับผมในเวลานี้ ทั้งสองคนจับมือกัน แล้วยิ้มให้กัน ที่เหมือนมองกันออกอย่างชัดเจน แพรไหมนี้นั่งตัวเกร็งแล้วเกร็งอีกจนตัวของเธอนั้นรู้สึกเกร็งมากๆกว่าเดิม คุณแชนฟาโรเอลจะพักที่นี่ก่อนหรือจะกลับประเทศของคุณ คานาซาวะริจิพูดถามออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ ผมเดินทางมาตั้งไกลอย่างไรเสียก็ต้องพักผ่อนที่สบายแบบนี้สักสองสามอาทิตย์เสียหน่อย ถึงจะกลับไปทำงานอย่างเต็มที่ มาเฟียหนุ่มหล่อพูดออกมาพร้อมรอยยิ้มสนุก กับกิจกรรมที่เขาจะทำในที่นี่ระหว่างพักผ่อนของเขา ถ้าอย่างนั้นก็ตามสบาย พักที่โรงแรมนี้ได้เลย มีคนดูแลคุณอย่างดี คานาซาวะริจิพูดออกมาอย่างอารมณ์ดีก่อนที่จะพาแพรไหมเดินออกจากห้องนี้ ขอบใจท่านที่เซนคุมากที่ต้อนรับผมอย่างดีครับ มาเฟียหนุ่มหล่อพูดออกมาเสียงดังตามหลังคานาซาวะริจิที่เดินจับมือผู้หญิงสาวคนนั้นออกไปอย่างรวดเร็ว เสียดายจัง หญิงสาวสวยคนนั้นไม่น่าเป็นของท่านที่เซนคุเลย เธอถูกใจฉันจริงๆ มาเฟียหนุ่มหล่อพูดออกมาเสียงเสียดายอย่างมาก เพราะเขาถูกใจผู้หญิงคนนี้อย่างมาก ทั้งที่กลัวแท้ๆ ที่นั่งอยู่ระหว่างมาเฟียและซามูไรแต่ก็ยังแสดงความแข็งแกร่งออกมาได้ให้เห็นช่างเป็นผู้หญิงที่ถูกใจจริงๆ ชอบแบบนี้อย่างจริงจังแต่ก็ไม่สามารถในลิฟต์ที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาอย่างชั้นล่างของโรงแรมใหญ่ ร่างกายของแพรไหมยืนตัวแข็งเหงื่อตกอย่างหวั่นๆ ซึ่งคานาซาวะริจิก็เห็นการแสดงท่าทางของแพรไหมในตอนนี้ ไม่ต้องกลัวหรอกฉันไม่ทำร้ายใครง่ายๆ ถ้าคนคนนั้นไม่คิดที่จะทำร้ายฉันก่อน คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆส่งให้แพรไหม พรึบ ประตูลิฟต์เปิดออกมาแพรไหมตกใจมากกว่าเดิมในตอนนี้ ที่เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าลิฟต์ แพร เสียงที่เรียกชื่อแพรไหมเป็นภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำ พร้อมกับจะพุ่งตัวเข้ามาหาแพรไหมที่ลิฟต์ แต่ก็เข้ามาไม่ได้เพราะมีเซนโซเข้าไปขวางเอาไว้ทันที แพร คนพวกนี้เป็นใครครับ คุณมาอยู่ที่นี่กับคนพวกนี้ได้อย่างไร ผู้ชายคนนั้นพูดถามออกมาด้วยความสงสัยและร้อนรนที่สุด คนนี้คนรักของแพรเอง เขาชื่อริจิ แพรกำลังคบกับเขาและกำลังจะแต่งงานกัน ถ้าแพรแต่งงานแพรจะส่งการ์ดให้พี่โจนะคะ แพรไหมพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสที่มีความสุขที่สุด จากนั้นเธอก็จับมือของคานาซาวะริจิเอาไว้ ไม่จริง แพรเพิ่งจะทำงานที่นี่จะคบกับผู้ชายคนนี้ได้อย่างไร พี่ไม่ยอม แพร พี่ขอโทษ ยกโทษให้พี่นะ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ พี่รักเธอมากจริงๆ พี่รักเธอคนเดียว ชายหนุ่มที่เป็นคนรักเก่าของแพรไหมพูดออกมาด้วยน้ำเสียงขอร้อง แพรไม่เก็บเอารองเท้าที่กัดเท้าของแพรทำให้แพรเจ็บมาใส่เหมือนเดิมอีกเด็ดขาด แพรยกโทษให้พี่นะ แพรดีใจมากที่เราสองคนเลิกกันแล้ว แพรไหมพูดออกมาด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มแต่ในใจของเธอนั้นมีแต่ความเจ็บปวดมากๆ ตอนนี้ในหัวใจของเธออ่อนแอมากๆ แต่เธอก็จะต้องแสดงให้ผู้ชายคนนี้ที่ทำให้เธอเจ็บปวดเห็นว่า เธอไม่สนใจผู้ชายที่นอกใจเธอและเธอหมดรักผู้ชายคนนี้จริงๆ ตอนที่สิบสี่ รักได้ไหมหัวใจต้องการความรัก พลึบ ประตูลิฟต์เปิดเข้ามาแพรไหมก็รีบกดชั้นมั่วๆไปหมด อย่างร้อนรน ตอนนี้เธอนั้นแสร้งทำเป็นเข้มแข็งอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอเจ็บปวดอย่างมากที่ถูกหักหลังจากผู้ชายที่เธอรักหมดหัวใจ จากการถูกหักหลังสำหรับเธอนั้นคือความเจ็บปวดที่เธอจะเสียใจตลอดไป ขอฉันพิงนายได้ไหม แพรไหมพูดถามออกมาเสียงอ่อนแรงมากๆ ตอนนี้ก่อนที่เธอจะซบใบหน้าของเธอลงที่หน้าอกแกร่งของคานาซาวะริจิ ฉันขอยืมซบไหล่ของนายก่อนนะเวลานี้ แพรไหมพูดออกมาเสียงสั่นๆ คนที่ฟังอย่างคานาซาวะริจิก็รู้สึกได้ทันทีว่า ผู้ชายคนเมื่อกี้นี้น่าจะต้องเป็นอะไรกับแพรไหมอย่างแน่นอน ถึงทำให้แพรไหมแสดงท่าทีเจ็บปวดและอ่อนแรงแบบนี้ ซึ่งเธอไม่เคยเป็นไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้เขาได้เห็นเลยสักครั้งเดียว คานาซาวะริจิก็เลยยกมือของเขาขึ้นมาลูบที่ศีรษะของแพรไหมเบาๆอย่างปลอบโยน มือของคานาซาวะริจิสัมผัสที่ศีรษะของแพรไหมอย่างอ่อนโยนนั้นทำให้น้ำตาที่เธอกลั้นมันเอาไว้อย่างมาก นั้นก็ไหลรินออกมาอย่างอดทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว แพรไหมร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด เธอไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เธอรู้เพียงตอนนี้ว่าเธอนั้นอยากจะหนีจากความเจ็บปวดนี้ไป เวลาไม่ได้ช่วยให้เธอรักษาหัวใจของเธอเลยสักนิด เธอยังคงมีความเจ็บปวด เรื่องที่เธอได้พบเจอในอดีตที่ชายคนรักของเธอนั้นทำไว้กับเธออย่างรวดร้าว ร้องไห้ออกมาให้หมด ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ให้เธอร้องไห้จนพอใจ เมื่อหยุดร้องไห้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับโอบกอดตัวของแพรไหมเอาไว้ ด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนที่เขาสัมผัสแพรไหมตอนนี้ ส่วนแพรไหมก็กอดกับคานาซาวะริจิทันทีพร้อมกับปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมา อย่างไม่อายอีกต่อไปแล้วว่าตอนนี้เธอจะอยู่ต่อหน้าใคร และอยู่ที่ไหนเธอจะปล่อยน้ำตาของเธอไหลออกมาให้ได้เพราะมันเจ็บปวดมากเกินที่จะอดทนอีกแล้ว ลิฟต์ขึ้นไปชั้นสูงสุดของโรงแรมที่เจ้าของที่นี่ก็ไม่ใช่ใคร นั่นก็คือคานาซาวะริจินั่นเอง เวลาผ่านไปไม่นานประตูลิฟต์ก็เปิดออกมา เมื่อถึงชั้นบน แต่แพรไหมยังปล่อยน้ำตาให้ไหลออกรินออกมาอย่างไม่หยุดและกอดตัวของคานาซาวะริจิเอาไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยเลยคานาซาวะริจิก็เลยตัดสินใจอุ้มร่างของแพรไหมขึ้นมา แล้วพาเธอเดินออกจากลิฟต์ไปอย่างรวดเร็ว โดยที่แพรไหมก็เงยใบหน้าของนางที่มีน้ำตาขึ้นมามองคานาซาวะริจิด้วยความสับสน จะพาไปพักไม่ต้องห่วง คานาซาวะริจิพูดออกมาแล้วพาแพรไหมไปที่ห้องพักสุดหรูของเขาที่มีแต่เขาเท่านั้นที่พักได้ ปล่อยฉันลงได้แล้วค่ะ แพรไหมพูดออกมาเสียงสะอื้นนิดๆ และยกมือเช็ดน้ำตาของตัวเองอย่างรวดเร็ว ทำไมถึงร้องไห้มากมายเพียงนี้ ร้องไห้เพราะผู้ชายที่เจอหน้าลิฟต์ใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกับเธอ คานาซาวะริจิพูดออกมาเสียงเข้มขึ้นมา เมื่อดูจากสีหน้าของแพรไหมแล้วผู้ชายคนนั้นจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอแน่ เขาเป็นคนรักเก่าของฉัน เราเลิกกันแล้ว เพราะเขานอกใจฉัน แพรไหมตัดสินใจพูดออกมา ให้คานาซาวะริจิฟัง ทำไมก็ไม่รู้ แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องปิดบัง ทำไม เพราะเธอก็ร้องไห้ต่อหน้าเขาซะขนาดนั้นแล้ว เลนนะ เธอร้องไห้เพราะยังลืมคนรักเก่าของเธอไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม จะบอกว่าลืมก็จะว่าโกหก แต่ฉันก็ยังเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำกับฉัน แพรไหมพูดออกมาพร้อมกับหัวเราะในความโง่ของตัวเอง ทำไมฉันจะต้องพูดเรื่องนี้กับคุณด้วยนะ ฉันกับคุณเราไม่ได้ไม่ได้สนิทกันเพียงนั้น ที่จะมูพูดคุยปัญหาส่วนตัวแบบนี้ได้ แพรไหมพูดออกมาก่อนที่จะลุกขึ้นจากโซฟาตัวใหญ่ เกี่ยวกับฉัน เพราะตอนนี้เธอร้องไห้นั้นทำให้หัวใจของฉันหงุดหงิดอย่างมาก คานาซาวะริจิพูดออกมาเสียงจริงจังพร้อมกับความขัดแย้งในความคิดของเขาตอนนี้ ฉันเจ็บปวดมาอย่างมาก ฉันไม่อยากเป็นของเล่นให้คุณหรอกนะ แพรไหมพูดออกมาเสียงจริงจังเช่นกัน ถ้าฉันไม่ได้เห็นเธอเป็นของเล่นล่ะตอนนี้ ถ้าฉันจริงจังกับเธอตอนนี้ เธอจะเชื่อฉันไหม คานาซาวะริจิพูดออกมาพร้อมกับคว้ามือของแพรไหมเอาไว้อย่างรวดเร็ว ฉันหมดศรัทธาความรักไม่เชื่อในความรักอีกแล้ว ตัวคุณเองก็ไม่เชื่อมั่นในความรักเช่นกันไม่ใช่หรือ ถึงฉันจะมาทำงานกับคุณได้ไม่นานแต่ฉันก็มองเห็นว่าคุณเองนั้น ก็ไม่เคยเชื่อมั่นในความรักใช่หรือไม่ล่ะ แพรไหมพูดออกมาเสียงจริงจังและเช็ดน้ำตาของเธอให้แห้ง ลองกันไหมล่ะ ลองอะไร ลองมาเปิดหัวใจหาความรักอีกครั้ง ถ้าไม่สนใจไม่มีความศรัทธาไม่มีความเชื่อในความรักจริงๆแล้ว ก็ต่างคนต่างแยกกันอยู่ ฉันเองก็ไม่รู้สึกเชื่อในความรักเช่นกัน แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเห็นน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาของเธอนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอเจ็บปวดกับมันมากจริงๆ ทำให้ฉันอยากจะรู้ว่าความรักจริงๆนั้นมันเป็นอย่างไร มันทำให้คนเราเจ็บปวดมากถึงขนาดนั้นได้เลยหรือไม่ ฉันและเธอลองมาเปิดใจกันสักครั้ง ในสองเดือนนี้ถ้าหัวใจของฉันและเธอไม่เปิดรับความรักอีกแล้ว ฉันก็จะเชื่อว่าความรักสำหรับฉันและเธอเป็นเพียงอากาศเท่านั้น คานาซาวะริจิพูดออกมาด้วยเสียงที่จริงจังมากๆ ลองอย่างนั้นเหรอที่จะหาว่าความรักมีจริงหรือไม่ ระหว่างนายกับฉัน แต่ฉันก็เชื่อว่าความรักจริงๆนั้นไม่มีกับฉันอีกแล้ว แต่ก็จะลองดูแค่สองเดือนที่นายกับฉันจะมาลองคบกัน เพื่อหาว่าความรักระหว่างนายกับฉันมีจริงอยู่หรือไม่ แพรไหมพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนเศร้าใจสุดๆในเวลานี้ ฉันขอไปพักก่อนนะ ฉันรู้สึกเหนื่อยจริงๆ แพรไหมพูดออกมาก่อนที่เธอจะเดินไปที่นอน ที่เตียงใหญ่ได้ทิ้งตัวลงนอนอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่สนใจอะไร แล้วตอนนี้เธอรู้สึกแค่ว่าเธออยากจะพักเวลานี้มากๆ คานาซาวะริจิยิ้มออกมาอย่างมีเลสไน เขาจะลองดูว่าความรักนั้นมันมีจริงๆหรือไม่ ความรักเป็นอย่างไรนั้นเขาจะลองหามันอีกครั้ง จะดีหรือมีความสุขหรือมีความทุกข์กันแน่ มาลองดูกันสักตั้งว่า จะมีความรักจริงๆไหมในโลกใบนี้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะของตน อาริงาโตโกไซมัส ขอบคุณมากค่ะที่ฟังจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ